สวัสดีครับวันนี้นะคนจะมาเล่น map Pressure Wash Simulator 2 นะครับ เป็น map ทำความสะอาดนะ เดี๋ยวเรารอให้มันโหลดก่อนนะครับ Small World Game มันคุ้นๆนะเนี่ย ใช่ที่เขา เหมือนเราเก็บตังค์ก่อนนะทุกคน อันนี้เครื่องทำสะอาด โอ้ โอ้ อ๋อทุกคนเกมนี้เหมือนคนจะเคยเล่นนะทุกคน รู้สึกสบายมากเลยพอกำจัดสิ่งสกปรกเนี่ย น้ำเติมตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้อ่ะ โห refill อย่างนาน นี่นะคนต้องขัดอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอเนี่ยทุกคน ชื่อปึ๊บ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  เกมนี้มันทำความสะอาดง่ายกว่าในชีวิตจริงเยอะเลยนะทุกคน เราจะไปฝึกฝน เพื่อที่จะไป ข้างหน้านะครับเราจะไป ทำความสะอาดอย่างอื่นอีกนะ แล้วมัน อันนี้มันติดสนิมแล้วทุกคนหรือว่ามันเปื้อนโคลน แล้วมันเปื้อนอะไรได้ขนาดนั้นน่ะมันไปโดนอะไรมาทุกคน มันแปลกอะ สงสัยนี่น่าจะเป็นบันไดแบบ10 ปี ไม่สิประมาณ100 ปีได้แล้วนะครับสนิมก็แล้วก็ มีตะไคร่น้ำมี ดินมาเกาะ ฮะมีรถด้วยเหรอเนี่ย มีสัตว์เลี้ยงด้วย โอ้ข้างหน้าทางอีกไกลทุกคน ทางอีกไกลนี่เพิ่งเริ่มต้นเองนะทุกคน โอ้ยทำไมมันนานแล้วขนาดนี้เนี่ย speedrun ไปเลยดีกว่าเนอะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันต้องเล่นนานแน่นอน เดี๋ยวกันเดี๋ยวทุกคนรอก่อนรอก่อน นะคุณ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้เราคนเหนื่อยมากๆแล้วนะครับเพราะว่า น้องคนอัดคลิปตอน9ตอนไม่เดี๋ยว3 ทุ่มนะครับตอนนี้ 3:49 อ่ะ ก็ง่วงอยู่ระดับหนึ่งเลยนะครับ เติมน้ำมันต่อ พออัดคลิปเสร็จแล้วนะคนก็ต้องไปตัดต่อคลิปอีกถึงประมาณ4 ทุ่มได้แล้วนะคนก็ต้อง รอคลิปโหลดแล้วก็เอาไปโหลดในช่องนะคนนะครับแล้วก็ต้อง ต้องลุ้นว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหม เพราะว่าน้องคนกลัวมากเลยอ่ะแล้วคนก็ลงคลิปปกติแต่มีลิขสิทธิ์เยอะมากเลยทุกคน มีติดลิขสิทธิ์เยอะเยอะ แล้วคนไม่รู้ทำไมนะ สะอาดจงสะอาดนะ เฮ้ยเสร็จแล้วทุกคน ฮะ ฟรี น้ำ infinity โอเคไปเลยทุกคนน้ำมันสะอาด โอเคทุกคนคิดว่า พื้นนะคุณจะเสร็จแล้วนะทุกคนแค่นี้ก็ดูสวยงามมากๆแล้วนะทุกคน โหได้ตังค์มาตั้ง1,000เหรอ ได้เจมด้วยอะทุกคน อ๋ออันนี้เหมือนจะไปบ้านอื่นได้นะครับแล้ว น้องคนอยากเปลี่ยนที่ฉีดน้ำอะ ที่ฉีดน้ำมันมีไหม แล้ว มีสัตว์เลี้ยง ไหม น้องคนไม่อยากใช้หรือว่าอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำผนังต่อกันเลยครับผนัง ชึบ โอ้โหจากใสสะอาดกลายเป็น เละ นี่ด้านหลังต้องทำความสะอาดด้วยเนี่ยน่าจะไม่นะทุกคน โอเคพวกเราไปทำความสะอาดกันเลยนะครับ โอเคทุกคนน้องคนเสร็จแล้วนะครับ แล้วที่ฉีดน้ำ Infinity ของน้องคนก็จะหมดแล้วเนาะ เดี๋ยว ทำตรงไหนต่อดี น้องไปรับเงินแล้วก็เจมก่อนนะทุกคน เจมเอาไปทำอะไรได้เนี่ย Place English Major ก็ คืออันนี้ ต้องการอีก30 นาทีไหม ไม่เลยนะครับน้องคนไม่ต้องการ ลด น้องคนไม่เอาอ่ะ พวกเรามาดูกันนะครับว่า มีอะไรให้นักคนทำความสะอาดอีกนะครับ อันนี้จะเป็นผนังตรงกลาง ทุกคนดูนะ อันนี้สะอาดอยู่แล้วมันกลายเป็นเละเลยอะ หาจุดที่เลอะอ๋อ โอเค ทำความสะอาดไปเลยนะ โอเค พวกเราก็เร่งสปีดไปเหมือนเดิมนะ ไปกันเลย โอเคทุกคนน้องคนเสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวพวกเราจะไปดูอย่างอื่นกันนะครับ ตรงนี้ มันคือผนังอีกด้านหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราไป ทำความสะอาดกันอีกทีนะครับ ตอนนี้นะคะมันก็เสร็จผนังตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไป ที่อื่นกันเลยนะครับ ไม่เดี๋ยวนะกะว่าจะพอแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็มี teleporter ด้วยนะครับ Complete Obby Teleport for money เหรอ Money boost ถ้าเกิดผ่าน Obby ได้นะครับน้องคนจะไป hard นะ เพราะว่า น้องคนเนี่ย ชำนาญเรื่อง Obby มากๆเลยนะครับ ต้อง shift lock ด้วยนะทุกคน shift อย่างนี้ อ่าฮะ อันนี้ไม่มี checkpoint เนาะ โอเค ง่ายขึ้น ไปสิยากขึ้น อันนี้นะครับ นาคุณจะผ่านได้ไหม นาคุณจะผ่านได้ไหม มากระโดด จึ๊บ ปึ๊บ โอเค ชึบ อ่าฮะ ไปอันต่อไปกันเลยอึ๊บ ชึบปึ๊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 บ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย obby นี้ยากกว่าที่นนคิดไว้หลายเท่าเลยนะทุกคน อ้าวแล้วนนก็ตาย โหนี่ยากจริงทุกคน แล้วคนว่านนกลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะ มัน ใช้เวลานานอะ เฮ้ยน้องคนได้10,000 กว่าบาท เฮ้ย แทง yes ในที่สุด ในที่สุด แล้วคนก็สามารถซื้อ พวก นี้ได้แล้วนะครับ ซื้อปืนใหม่ได้แล้วนะ เย้ เอาพวกเรามาดูปืนใหม่เลยนะ เฮ้ย สุดยอด น้ำก็มี50ด้วยนะครับ สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวเรามา วาง supporter เลยนะ supporter อันนี้ไม่ต้องทำความสะอาดใช่ไหมทุกคน น่าจะไม่นะ เอาวาง supporter มา supporter แล้วก็ supporter อือฮึ ตรงนี้ใส่กระจกไป อันนี้ต้องทำความสะอาดโอ้โห ทำไมมัน เลอะได้ขนาดนั้นเนี่ยทุกคน อันนี้ บันได ยังมีชั้นอื่นอีกเหรอ โอ้ my god ไม่ก็ขึ้นสนิมได้เหรอเนี่ย โอ้ my god ติดไฟหน่อย ติดไฟหน่อย อ่าฮะ bookcase ตังหมดแล้ว ตังหมดแล้วทุกคน เฮ้ย ของ ข้างในมันแบบ ไม่สะอาดเลยอะทุกคนทุกคนว่าเดี๋ยวทุกคนจะมาต่อ EP หน้านะทุกคนเตรียมรอดูเอาไว้เลยนะ เพราะว่า EP หน้ามันจะนานมากๆแน่นอนเลยนะครับ แล้วนะคนตังก็หมดแล้วนะ งั้นเอามาไปส่งคลิปหน้าครับไว้กลับมาพบกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย